อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์สลามไปยังนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะนักเรียนค่ะตอนนี้เนี่ยครูเดียคิดว่านักเรียนเนี่ยคงกำลังฝึกซ้อมการอ่านภาษาอังกฤษประจำบทที่2อยู่ใช่ไหมคะเพราะนักเรียนเนี่ยต้อง จะถึงกำหนดส่งคุณครูแล้วเดี๋ยววันนี้ครูจะมีคลิปการอ่านอีกคลิปนึงนะคะจะเป็นการอ่านแบบในซาวเสียงจากใน CD เลยนะคะอยู่ในงานนำเสนอของ PowerPoint เดี๋ยวฟังสัก2รอบแล้วเดี๋ยวครูจะแปลให้ฟังอีกสักรอบนะคะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะตรงนี้สามารถดูแล้วฝึกการอ่านได้เลยเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ดูแล้วฝึกการอ่านได้เลยเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนสามารถอ่านตามได้เลยนะคะ
Track 7. Study more.
Number 1. Listen and read.
เริ่มเลยนะคะ
Excuse me, I'm looking for a camera.
There are many colors with different prices. I'll show you the red one.
How about the green one? Oh, it's more expensive than the red one. Do you have any cheaper ones?
Yes, they're on sale at the corner. Here are the cheapest ones.
Let me have a look. It's more interesting. All right, I'll take this one.
จบไปแล้วนะคะ
Track 7.
เดี๋ยวฟังอี กรอบนึงนะคะ
Study more.
Number 1. Listen and read.
เริ่มแล้วนะคะ
Excuse me, I'm looking for a camera.
There are many colors with different prices. I'll show you the red one.
How about the green one? Oh, it's more expensive than the red one. Do you have any cheaper ones?
Yes, they're on sale at the corner. Here are the cheapest ones.
Let me have a look. It's more interesting. All right, I'll take this one.
เป็นไงบ้างคะนักเรียนนักเรียนได้ฟังไปแล้ว2รอบนักเรียนขาตรงนี้นะคะเป็นการสนทนาของคน2คนคือเป็นเด็กที่ชื่อแจ็คกี้กับเจ้าของร้านขายกล้องถ่ายรูปใช่ไหมคะ เสียงที่นักเรียนได้ยินเนี่ยนักเรียนอาจจะดูฟังดูแล้วมันเร็วใช่หรือเปล่าคะเพราะว่าเป็นซาวเสียงของ native speaker คำว่า native speaker ก็คือเจ้าของภาษาอังกฤษเขาใช้ภาษาอังกฤษมาตั้งแต่กำเนิด นะคะทำให้การอ่านออกเสียงของเขาเนี่ยเราฟังเราเป็นคนไทยพอเราฟังเรารู้สึกเหมือนเร็วแต่ละคำนี่เร็วมาก ฟังแทบไม่ทันใช่หรือเปล่าคะ ก็เหมือนเราเนี่ยเราเป็น native speaker ไทยก็คือเราเป็นเจ้าของภาษาไทยเราใช้ภาษาไทยมาตั้งแต่กำเนิดเวลาชาวต่างชาติที่ใช้ภาษาอื่นเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยพอได้ยินเวลาเราพูดภาษาไทยเนี่ยเขามักจะคิดว่าเราพูดเร็ว เหมือนที่เราคิดว่าชาวต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษพูดเร็วณตอนนี้นั่นแหละค่ะเดี๋ยวครูจะอ่านอีกรอบนึงนะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟังอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะมาแปลกัน
Track 7. Study more.
Number 1. Listen and read.
Excuse me, I'm looking for a camera.
There are many colors with different prices. I'll show you the red one.
How about the green one? Oh, it's more expensive than the red one. Do you have any cheaper ones?
Yes, they're on sale at the corner. Here are the cheapest ones.
Let me have a look. It's more interesting. All right, I'll take this one.
โอเคไหมคะนักเรียนคะประโยคแรกคือแจ็คกี้เป็นคนพูดใช่ไหมแจ็คกี้เนี่ยคนเนี้ยเด็กเนี้ยชื่อว่าแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้พูดว่า Excuse me, I'm looking for a camera. ขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ ฉันขอดูกล้องถ่ายรูปสักหนึ่งเครื่องทำไมถึงสักหนึ่งเครื่องคะ เพราะว่าใช้คำว่า a camera นะ ฉันขอดูกล้องถ่ายรูปสักหนึ่งเครื่องนะคะ ต่อไป shopkeeper เจ้าของร้านพูดว่า There are many colors with different price. มี there are นี่แปลว่ามีนะคะ มีสีให้เลือกมากมาย แล้วก็มีราคาที่แตกต่างกัน มีสีให้เลือกมากมาย และมีราคาที่แตกต่างกัน ต่อไป I will ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ I หรือว่า I will I will หรือว่า I ก็ได้นะคะ I will show you the red one. I will show you the red one. ฉันมีเครื่องสีแดงให้คุณดู ฉันมีตัวเครื่องสีแดงให้คุณดูนะคะ ต่อไปแจ็คกี้แจ็คกี้พูดว่า How about the green one? How about the green one? ขอดูตัวเครื่องสีเขียวได้ไหมครับ Oh, it's more expensive than the red one. โอ้โห มันมีราคาแพงกว่าตัวเครื่องสีแดง Do you have any cheaper one? Do you have any cheaper ones? มีตัวเครื่องที่ราคาถูกกว่านี้ใช่หรือไม่ครับ มีตัวเครื่องที่ราคาถูกกว่านี้ใช่หรือไม่ Shopkeeper เจ้าของร้านพูดว่า Yes ใช่แล้วครับ They are on sale in that corner. มันวาง มีครับ มีครับ มีลดราคาวางขายอยู่ที่มุมร้าน มีลดราคานะ มีลดราคาวางอยู่ที่มุมหนึ่งของร้าน Here are the cheapest one. บริเวณนี้จะมีราคาถูกที่สุด ตัวนี้จะมีราตัวประมาณว่าสินค้าตัวนี้มีราคาถูกที่สุดนะคะกล้องถ่ายรูปตัวนี้ค่ะ ต่อไปแจ็คกี้พูดว่า Let me have a look. ผมขอดูหน่อยครับ It's more interesting. มันน่าสนใจกว่า Alright ดีเลย I will take this one. ผมจะเอาเครื่องนี้ครับ โอเคไหมคะนักเรียนค่ะ นั้นเดี๋ยวฟัง native speaker พูดอีกสักรอบนะคะ ระหว่างแจ็คกี้กับเจ้าของร้าน
Track 7. Study more.
Number 1. Listen and read.
Excuse me, I'm looking for a camera.
There are many colors with different prices. I'll show you the red one.
How about the green one? Oh, it's more expensive than the red one. Do you have any cheaper ones?
Yes, they're on sale at the corner. Here are the cheapest ones.
Let me have a look. It's more interesting. All right, I'll take this one.
เดี๋ยวฟังอีกสักหนึ่งรอบ นะคะนักเรียนค่ะ
Track 7. Study more.
Number 1. Listen and read.
Excuse me, I'm looking for a camera.
There are many colors with different prices. I'll show you the red one.
How about the green one? Oh, it's more expensive than the red one. Do you have any cheaper ones?
Yes, they're on sale at the corner. Here are the cheapest ones.
Let me have a look. It's more interesting. All right, I'll take this one.
ได้ไหมคะนักเรียนคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนอ่านได้ไหมคะ ให้นักเรียนฟังซ้ำนะคะ นักเรียนฟังซ้ำแล้วก็ฝึกตาม ฝึกอ่านตามไปนะคะ นักเรียนจะฝึกอ่านตามที่ครูได้อ่านจากคลิปที่ผ่านมา หรือจะฝึกอ่านตามจากคลิปนี้ก็ได้ แต่ว่าจากในคลิปนี้มันจะอ่านเร็วนิดนึง เท่าแต่ว่าครูเอามาให้นักเรียนฟัง เวลา native speaker หรือว่าเจ้าของภาษาพูดภาษาอังกฤษเนี่ย เขาจะพูดลักษณะนี้เลยนะคะ เขาจะอ่านและพูดลักษณะนี้เลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ครูเดียมาเพื่อจะย้ำเตือนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าใกล้ถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องส่งคลิปการอ่านมาให้ครูเดียแล้วนะคะ อย่างช้าที่สุดครูเดียขอเป็นวันอาทิตย์นี้นะคะ อย่างช้าที่สุดครูเดียขอเป็นวันอาทิตย์นี้ที่นักเรียนจะต้องส่งมา และขออีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนอัดเป็นไฟล์วิดีโอมานะคะ อัดเป็นไฟล์วิดีโอมา หวังว่าคงจะทำได้นั่นแหละเนาะ อัดเป็นไฟล์วิดีโอมานะคะ เพราะว่าความยาวเนี่ยคงไม่เกิน3นาทีนะคะ ซ้อมมาให้ดี อ่านมาให้ถูกต้อง แปลมาให้ครูได้เข้าใจกับเรื่องราวที่นักเรียนแปล และขออีกอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนแนะนำตัวเองด้วย พูดกล่าวสวัสดีคุณครูด้วย ประมาณว่าถ้านักเรียนอัดในตอนเช้า นักเรียนก็บอกเลย Good morning teacher my name is นักเรียนชื่ออะไรล่ะครูสมมุติเป็นมูฮัมหมัดก็แล้วกันเนาะ ก็ Good morning teacher my name is มูฮัมหมัดพลาสินนะคะ แล้วก็นักเรียนอาจจะพูดว่า I will to present reading ก็คือว่าวันนี้ฉันจะมานำเสนอการอ่านนะคะ อาจจะประมาณบอกว่า I will to present unit 2 I will to present in unit 2 Reading in Unit 2 ครูก็พูดผิดแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ประมาณว่านักเรียนพูดอย่างนี้นะ เอาใหม่อีกรอบนะ Good morning, teacher. My name is Muhammad Palasin. I will to present reading in Unit 2. I will to present reading in Unit 2 มันแปลว่า ฉันจะขอนำเสนอการอ่านในบทที่ 2 และนักเรียนก็เริ่มอ่านได้เลยนะคะ เริ่มอ่านได้เลย อีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นตอนบ่าย สมมุตินักเรียนอัดคลิปในตอนบ่าย นักเรียนก็พูดว่าอะไรคะพูดว่ายังไงคะ Good afternoon, teacher. My name is วาสิตาวันดารีใช่ไหมคะ I will to present reading in Unit 2. I will to present reading in Unit 2 และนักเรียนก็เริ่มอ่านได้เลย โอเคไหมคะ ขอให้แนะนำตัวสักหน่อยเนาะ ขอให้แนะนำตัวสักหน่อย ว่านักเรียนเนี่ยอัดคลิปกันในช่วงไหนของวันนั้น แล้วก็นักเรียนชื่อว่าอะไร การบอกชื่อเนี่ย My name is นะคะ ขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า my name is หรือ I am ซันมานใจบุญ ประมาณนี้ค่ะ หรือจะเป็น my name is วลียีโนดใช่ไหมคะ หรือ I am มุฮัมมัดพลาสิน หรือ I am รอดิยาบุตรอีดนะคะ I will to present reading in Unit 2 แล้วเริ่มอ่านได้เลย โอเคไหมคะนักเรียนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะไม่ได้มีอะไรมากมายครูแค่มาทักทายนักเรียนและบอกกล่าวนักเรียนว่านักเรียนสามารถฝึกการอ่านตรงนี้ได้นะคะ จนถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้น หลังจากนั้นครูไม่รับการอ่านแล้วค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะครูจะสอนบทที่ 3 ต่อ ตอนนี้เราไปช้ากว่าห้องอื่นอยู่นะคะ เพราะครูยังไม่ได้ขึ้นบทที่ 3 เฉพาะป.5 เท่านั้นที่ยังไม่ได้ขึ้นบทที่ 3 ใครส่งหลังจากวันอาทิตย์นี้ไม่ต้องส่งแล้วนะคะ ครูไม่รับแล้ว เพราะแต่ละวันครูรับการส่งการบ้านเยอะมากนะคะคือหลายคนไม่ใช่ว่าเยอะอะไรมากมายหรอกแต่หลายคน ครูจะรับเป็นวันเป็นวันไป ถ้าเธอมาส่งวันอื่น มันทำให้ระบบการทำงานของครูเนี่ยที่ครูวางแผนไว้เนี่ยมันคลาดเคลื่อนไป และนักเรียนก็ไม่มีอามานะต่อครูด้วยนึกออกไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนต้องรักษาอามานะตรงนี้ด้วยนะคะ ส่งให้ตรงเวลา ใครจะส่งวันศุกร์นี้เลยก็ได้ หรือถ้ายังไม่พร้อมให้ต่อเวลาไปจนถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้น โอเคนะคะ ใครส่งวันจันทร์ครูไม่ให้ส่งแล้ว ไม่ให้คะแนน ส่งมาก็ไม่ให้คะแนน ขอพูดกับนักเรียนตรงนี้ นักเรียนโตแล้ว ครูเจอสถานการณ์ที่นักเรียนไม่ค่อยส่งการบ้านมาเยอะ ให้มาตลอดเวลา แต่หลังจากนี้ครูจะเด็ดขาดบ้างแล้วนะคะ กับคำพูดของครู ขอให้นักเรียนรักษาอามานะตรงนี้ด้วย ครูเองก็จะรักษาอามานะต่อนักเรียนด้วย ว่าถ้าส่งเลยวันอาทิตย์นี้ไปแล้ว ไม่ต้องเอาคะแนน ไปรอเอาคะแนนในบทต่อไป และคะแนนรวมของเทอมนี้จะได้เท่าไหร่ นักเรียนต้องยอมรับสภาพนั้นให้ได้นะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษ ไม่ได้ขู่นักเรียนค่ะ เราแค่ตกลงกันนะคะ เราแค่ตกลงกัน เพราะตอนนี้เราไปช้ากว่าห้องอื่นมากละป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.6 เขาไปเยอะแล้วค่ะ แต่ป.5 เรายังไปไม่ถึงไหนนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้นะ เจอกันในคลิปต่อไปอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์